ตอนนี้หกสิบเอ็ดแล้วค่ะขายของก็เรียกก็แค่ไปแค่นี้สองตายาย เดือนหนึ่งก็ตีแล้วไม่ถึงพันขายไปซื้อไปอ่ะได้เบี้ยสูงอายุสองคนก็พันสอง นี่ป้าก็หารายได้พิเศษมาบางทีก็ร้อยสายมาลัยอย่างเงี้ยวันโกนกับวันพระก็ตีซะพันพันพวงพันพวงก็หกร้อยห้าสิบบาทได้
ทำงานเป็นอสสได้เดือนหนึ่งพันแล้วก็เฝ้าศูนย์สุขภาพได้พันสี่วันละร้อยสี่สิบคนแก่ได้เจ็ดร้อย
ถ้าเรานั่งจริงๆสองตายายนะไม่เกี่ยวกับลูกไม่เกี่ยวอะไรนะ ไม่พอหรอกค่าน้ำมาเดือนละพันค่าไฟเนี่ยสามพันคิดดูแล้วจะเหลือเท่าไหร่ข้าวห้าโลสองคนก็ตีซะสี่วันห้าวัน
ได้มาก็มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟมันก็บ่พอหรอกก็มาจ่ายค่าน้ำไฟหาแนวอื่นเสริมมานั่นล่ะแค่นั้นล่ะงานเดือนละพันแค่นี้นึงมันก็บ่พอกินหรอกต่อไปห้าอายุแปดสิบไปเฮ็ดกินบ่ได้นี่ถ้าอันนี้มันเจ็ดสิบเจ็ดก็พอไปย่างไปนี่ได้อยู่ไปอสสได้อยู่แต่ว่าแบบเลยไปนี่ไปบ่ได้นี่มันก็สิได้บ่ได้เฮ็ดกินนะก็ได้พักเหมือนกันนะอสส
ฟังโทรทัศน์เขาบอกว่าจะไม่ให้คุณไม่ให้เพราะเหตุอะไรถามหน่อยพูดเป็นชาวบ้านนะเศษเงินของพวกคุณนะพวกคุณรัฐมนตรีอ่ะเดือนเท่าไหร่มากกว่าเราหกร้อยอีกนะพอพวกคุณมีปัญหาพวกคุณก็บอกจะตัดนั่นตัดนี่ตัดของคนจนหมดคุณตัดเงินเดือนพวกราชการคุณมั่งสิสสเดือนเท่าไหร่นายกเดือนเท่าไหร่คุณเอาเงินตรงนั้นนะให้มันน้อยหน่อยสิไม่ใช่คุณจะมาตัดแต่หกร้อยหกร้อยคนจน ไม่ต้องพิสูจน์หรอกคนเราอ่ะมันเขาก็รู้อยู่ว่าห้าเก้าแล้วเนี่ยคุณต้องไปขึ้นทะเบียนเพราะหกสิบมันจะต้องได้ประเทศนอกเขายังมีเลี้ยงมากกว่านี้อีกผู้สูงอายุเขาได้กว่าเราเยอะกว่าเรานะประเทศนอกอ่ะปีหนึ่งคนแก่นี่เขามาเที่ยวแล้วพวกเรามีเที่ยวไหนอ่ะ คนไทยไม่ได้เที่ยวไหนนะ
เท่าแล้วยังให้ไปพิสูจน์อีกอยู่ พิสูจน์ไปสู่พิสูจน์ใช่แล้วบัดนี้ ก็ไม่อยากให้ตัดแล้วก็คันเขาตัดเฮ็ดจังไดล่ะลูกแม่ก็ไม่อยากตัดแล้วก็เพิ่นมาหักมันก็ดีก็เพิ่นมาตัดมันก็ดีถ้าเพิ่นตัดไปแล้วเฮาสิไปวนๆใส่แล้วจังสิได้ล่ะบ่า ก็สิลำบากอยู่แล้วผู้ลางคนก็สินั่นก็ก็ใส่แต่เงินหมู่นี้เนาะผู้ลางคนเนาะ ที่คนบ่มีลูกมีเต้าเนี่ยเหมือนผัวเมียที่ก็ใส่แต่เงินหมู่นี้ตัดก็ออกบางคนก็ก็บ่มีนะโอ้ยคุณรัฐบาลเลยอย่าไปหาเถินของคนจนคนยากเงินซ้ำนี่เนาะมาให้มากินน่ะเพราะได้ค่าน้ำค่าไฟเพราะได้ให้ลูกให้หลานเพราะได้กินเพราะลูกหลานมามีให้ก็ได้กินต่อไป มือหนึ่งมือนั้นก็พอได้อยู่ได้กินอย่าไปหักทอขอร้องทอ ก็ให้คือเก่าหั่นทอเขาก็สิมาเลี้ยงราษฎรทันที ก็ตายเบิดต้นเหลียวคนน่ะ สาวฉี่เจ้าเป็นต้นแต่เนาะหาเว้า <laughs>